นางร้ายตัวแม่หวนคืนจอช่อง 7 อีกครั้งแฟนๆเฮสิ้นสุดการรอคอยคืนจอความแซ่บทวงบัลลังก์ตัวมัมกำลังสนุกเข้มข้นสุดๆสำหรับละครสั้นสะท้อนสังคมอย่างฟ้ามีตาผลิตโดยดาราวิดีโอในวันเสาร์นี้ 21 มีนาคมจะออนแอร์ในชื่อตอนเสียหมา ซึ่งนักแสดงนำในตอนนี้บอกเลยว่าเป็นนางร้ายตัวแม่สุดแซ่บอย่างลิตา พัชร์ลิตาปะทะความแซ่บแสดงร่วมกันกับนาย ชนุชตรา เอ พศิน อ๋อย ฐณัฐอร ฟ้า เนตรนภา สำหรับสิตา พัชร์ลิตาเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 และละครสั้นครั้งนี้ถือเป็นการกลับมาหน้าจอแก้วอีกครั้งให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกัน